คนที่ว่าเฮาบ่เคยสร้างความเดือดร้อนให้เขาเนี่ย แต่ว่าเขาปัดซังเฮาเด้ เขาซังย้อนหยังเด้ ซั่นใดวะ เขายังซังนอนย้อนบ่มักเฮาบ่ ย้อนบ่ถืกสโลกกับเฮาซื่อๆ ก็ซังซั่นบ่เดี๋ยวนี้ ข้อยก็คือจั่งบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอิหยังให้กับเจ้าซิเด้ ฮู้จักก็บ่ฮู้จักซั่นดอกว่า แต่ว่าเขาว่าซังเฮา ซังแบบบ่มีเหตุผลน่ะ โอ้ย ข้อยละว่าคนแนวนี้ตาย ก็ยังหายใจฮ่วมเฮาอยู่เด้ล่ะ คนแนวนี้ก็ได้ ชาติปางก่อนไปด่าพ่อด่าแม่กับเจ้าไว้ก่อนละมั้ง เขาก็เลยซังหรือเปล่า โอ้ แต่ว่าให้ข้อยฟัง คันให้ซังซุมนี้คืนข้อยบ่ซังเด้ ข้อยหลิโตนกับเจ้า เขาเจ้าเกิดมาสมองเขาเจ้าหน่อยตั๊ว เขาเจ้าพิจารณาอิหยังบ่เป็น เขาเจ้าก็เลยซังเฮา แล้วมื้อข้อยก็คิดว่าข้อยสิซังเขาเจ้าคืนอยู่เด้ แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดใจบ่ได้ว่ะ ข้อยก็เลยเป็นรู้ตนละเป็นสมเพชเวทนาซั่นเด้ แต่ว่าก็แจ้งข่าวนี่เด้อซั่น แจ้งข่าวผู้ใดซังข้อยโดยบ่มีเหตุผลนี่ล่ะ หมู่เจ้าอย่าสุพากันมาย่างกายหน้าเฮือนข้อยเด้อ ข้อยย้านข้อยอดไล่หมาแล่นไล่คุ้มเจ้าบ่ได้ซั่นเด้ คันข้อยเห็นหมาแล่นไล่คุ้มเจ้าข้อยบ่ได้ไล่เด้ ข้อยสินั่งหัวขวนซะดอกหวา ขนาดข้อยบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้ก็ยังซังข้อยคักปานนี้เนาะ คันข้อยไปนั่งขี้ไว้หน้าเฮือนสิบ่เว้าพื้นข้อยตลอดชีวิตติ <coughs> จักแล้ว เทื่อข้อยได้หลงซังผู้ใดเขาเฮ็ดไปทั่วอยู่เด้ บัดนี้ก็ให้ฝากบอกนี่เด้อ ฝากบอกพวกที่ซังข้อยโดยที่บ่มีเหตุผลเด้บัดนี้ มาหาข้อยจักมื้อแหน่ ข้อยมีแนวสิบริจาคให้ ข้อยเป็นคนใจบุญเถอะเด้ หญ้าอยู่เฮือนข้อยหกหก พากันมากินให้มันหวานปากแหน่ คันสูซั่วหลายกะได้ จะแม่นบ่มีสมองคัก ปึกกะหลิน เอ้ย ตายดับแนวซะสู บ่ได้ว่าให้เด้นี่ แต่ว่าเว้าใส่ซื่อๆ แม่นคือความข้อยว่าบ่ซั่น โอ้ย ฝากไว้เด้อ